โชคดีทะเบียน เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ
สวัสดีครับ ผมม่อนครับ โชคดีทะเบียนครับ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ หรือเซ็นทรัลเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ เดี๋ยวเราจะนำท่านผู้ชมกับ เอฟ ซี เนี่ยไปสู่การไลฟ์สดนะครับ วันนี้เราเชิญคุณเอนะครับ ผู้จัดทำเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ รุ่นยอดเศรษฐีนะครับ ที่เอ่อเราส่งทีมงานเนี่ยไปเก็บ teaser ที่พิธีรวบรวมมวลสารที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวที่โด่งดังอยู่ในโซเชียลมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาชวนว่าทำไมถึงได้มาทำเหรียญนี้เป็นมาอย่างไงนะครับ แล้วก็ Guest วี พี วันนี้ครับพลาดไม่ได้ครับกับแจ็คแฟนฉันนะครับ ก็ทางสายนี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเชิญกูรูทั้งสองท่านนะครับ เกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของท่านที่สอบถามมาว่าอยากรู้เรื่องในส่วนของทะเบียนเบอร์โทรไลฟ์นี้เรามีให้หมดนะครับ ตอบโจทย์ทุกคำถามนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีคำถามอะไรก็เม้นไว้ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบให้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ไม่ทันในส่วนของไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีในส่วนของ rerun ให้ในส่วนของ อี พี ให้ในส่วนของโชคดีทะเบียนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมน้องแจ็คแฟนฉันนะครับผมวันนี้นะครับจะมีการไลฟ์สดนะครับผมในทางเพจโชคดีทะเบียนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธโชคดีทะเบียนแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยจะมาคุยเรื่องราวของเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะครับผมในปีมังกรนะครับปีมังกรเนี่ยเป็นมังกรไม้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับตัวเลขนะครับผมจากคุณม่อนเจ้าของโชคดีทะเบียนนะครับรวมถึงนะครับก็คือพี่เอนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมนะครับเรื่องเกี่ยวกับการสร้างนะครับผม วิหารนะครับที่ของหลวงปู่ศิลานะครับก็จะมีการพูดคุยนะครับวัตถุมงคลนะครับของเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับนี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับนี่นะฮะชื่อรุ่นว่ายอดเศรษฐีครับนี่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพี่เอเนี่ยก็จะมาพูดคุยในไลฟ์สดกับเรานะครับรวมถึงพี่ม่อนนะครับโชคดีทะเบียนมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทะเบียนฮะยังไงติดตามกันด้วยนะครับทางเพจโชคดีทะเบียนครับวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความเฮงความปังด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงพิธีนะครับผมที่พี่เอนะครับกับพี่ต๊อดนะครับบอกจะมาบอกบุญ
น้องมาร์คอีกคนครับ
น้องมาร์คด้วยอีกคนนึงนะครับผม
น้องมาร์คใช่ครับ
จะมาบอกบุญนะครับซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะฮะหรือหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า พระเกจิเนี่ยชื่อดังเนี่ยก็คือคนพูดถึงเยอะมากๆเลยในทางภาคอีสานในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือหลวงปู่ศิลาเนาะ
อ่าครับ
หลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านเป็น พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นพระที่น่ารักมากๆซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในไลฟ์เนี่ยเราก็จะมีการคุยการคุยเรื่องเกี่ยวกับของหลวงปู่ศิลานะครับผมแล้วก็รวมถึงพี่เอก็จะมีบุญมาบอกในวันนี้นะครับว่าจะมีการจัดสร้างเห็นบอกว่าถ้าใครพลาดไลฟ์นี้นะฮะถือว่าแบบโอ้โหพลาดมากๆเพราะฉะนั้นควรเข้ามาดูแล้วก็แชร์นะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับส่วนฝั่งพี่ม่อนเนี่ยก็จะ
ครับผม
ครับ
มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอ่าโชคดีทะเบียนเนาะ
อา ครับ
ในเรื่องของตัวเลขเออหรือศาสตร์ตัวเลขของทะเบียนที่เราควรจะต้องไปในทิศทางไหน
ครับ อาใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ในปีของปีมังกรเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ยให้บอกมาแรงมากๆ
อา ใช่นะครับ สำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี ของทางโชคดีทะเบียนเราเนี่ย เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ขอ
ครับ
เอ่อ ความกรุณาจากพี่แมนการินนะครับ
ครับ
ก็คุยถึงว่าปีนี้เป็นปีของมังกรไม้นะครับมังกรไม้เนี่ยก็ออกสีน้ำตาลแดงๆส้มๆ
ครับ
เพราะงั้นนะคนไหนที่แก้เคล็ดอยากได้แบบว่าความรวยความปังก็หาสีแดงส้มเนี่ยมาแปะในส่วนของโต๊ะทำงานเองก็ดี
อืม ครับ อืม
ในส่วนของหน้าบ้านก็ดีหรือว่าในส่วนของป้ายรถทะเบียนก็ดี
ฮะ
ในส่วนของรถก็ดี
ฮะ
นะครับ เพราะว่าปีนี้บางคนได้บอกว่าเป็นปีมังกรทอง แต่จริงๆพี่แมนบอกว่าจริงๆผิด เป็นปีมังกรไม้
อ๋อปังกรไม้
นะครับ แล้วแล้วตั้งแต่เปิดหัวมาเอาตั้งแต่ตรุษจีนมาแล้วกัน เปิดปีใหม่ตรุษจีนมาเนี่ย เจ็ดแปดเก้า เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดแปดแปดเก้า หรือ เจ็ดแปดเก้า เองที่ขึ้นไซส์ร้านไปแล้วเนี่ย ก็ขายดี
ครับ
นะ หรือว่าอย่างคนว่าไม่ไหวก็จะเป็น เจ็ดแปดเก้าเก้า แทน หรือ เก้าเจ็ดแปดเก้า ก็คือเลขมันก็จะกลับกันอยู่ประมาณนี้
อ๋อมันก็จะอยู่ในโหมดเดียวกัน
นะครับ ใช่ใช่
ครับ
มันก็จะโต๊ะกันไปโต๊ะกันมาใช่ครับ
ครับแต่พี่เอล่ะพี่เอชอบเลขอะไรครับถ้าเป็นเกี่ยวกับทะเบียน
จริง ๆ ผมอะชอบเลข เก้า ครับ
เลขเก้า
อา
เริ่มต้นจากเลข เก้า ก่อนเลย แต่จริง
ใช่
ๆ หลังจากผมสะสมทะเบียนไว้ระดับหนึ่งเนี่ย ผมจะหันไปเล่น ช หน้าเบิ้ลเสียเป็นส่วนใหญ่ อย่างที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นทะเบียนผม เอง
อ๋อแปดแปด
ช้าง ๆ แปดแปดหรือไม่
ช้างช้างแปดแปด
อา
เชอเชอ เก้า ตัวเดียวทั้งหมดเนี่ยครับ
โอ้โหพี่
และอีกหลาย ๆ อย่างในนี้ อย่างเช่น เชอเชอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
สีสี สาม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  เนี่ยก็คือเป็นของสะสมผมดีกว่า
อืม ครับพี่เอ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็บางทีก็เราก็จะมี เอ่อ แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนมือกันบ้างอะไรบ้างครับผม
ฮะ ครับจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องอ่าการสะสมทะเบียนหรือความชอบของทะเบียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอ่าอย่างสมมติผมเป็นศิลปินเนาะผมก็จะมีตัวเลขของผมในใจเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าหมอดูหรืออาจารย์หลายๆคนเนี่ยก็จะแนะนำว่าถ้าอาชีพแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันพี่เอก็จะอีกอาชีพหนึ่งพี่ม่อนก็อีกอาชีพหนึ่งตัวผมเองเนี่ยในวงการบันเทิงก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอ่าหนึ่งห้าเก้า
อา
อืม
หนึ่งห้าเก้านี่ก็จะเป็นเลขที่ประสบความสำเร็จสี่ก็การพูดการจานะครับเลขหนึ่งหรือเลขเก้าเนี่ยก็เป็นเลขอะไรที่แบบโอ้โหสุดยอดอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่แต่ละอาชีพด้วยหรือเปล่าครับ
ด้วยครับ แต่แล้วแต่ศาสตร์ของแต่ละที่เหมือนกัน อย่างผมอะ ถ้าเป็นเลขศาสตร์จริง ๆ อะ ผมจะชอบ สามหกแปด
อ่า
เพราะว่ามันจะคล้าย
อืม
ๆ กับ หนึ่งหกแปดแต่เนื่องด้วย
อา
หนึ่งหกแปด อะ ราคามันไปไกลแล้ว
ครับ
สามหกแปด สำหรับผมก็คือ คือเป็นเลขรวยเลย
ฮะ
อืม
นะผมก็ ก็เหมือนสา เอ่อ เหมือน หนึ่งหกแปด แต่ หนึ่งหกแปด คือรวยทางเดียว
ครับ
อืม
สามหกแปด ก็คือเหมือนมีทั้งฟ้าทั้งดินอะไรช่วย ผมก็เลยจะเชื่อ
ครับ ฮะ
อ่า ในส่วนตัวก็เลยจะเก็บ สามหกแปด ไว้ด้วยครับผม
ครับ ถามทั้งสองคนครับว่าในฐานะมีประสบการณ์ทางด้านอ่าสะสมเลขทะเบียนแล้วก็ชื่นชอบเลขทะเบียนเลขอะไรที่ไม่เหมาะกับในรถ แบบมาติดหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คน
แต่บางคนก็หมายถึงว่าเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกอะไรเงี้ยคนไม่ชอบอะไรเงี้ยหรือว่าเลขศูนย์เป็นไวรัสไม่ชอบ
หก อ่า อ๋อ
มันแล้วแต่ว่าคนเอาแขนงไหนมาจับหรืออย่างบางคนบอกว่าเจ็ดสองสองเจ็ดไม่ดีใช่ไหมครับแล้วแต่
อืม
หนึ่ง
นะครับ
ครับ
สามสามหนึ่ง
หนึ่งสามสามหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้คือหนักเออ
สามศูนย์ศูนย์สาม
เนาะ
ใช่
หนึ่งสามบางทีก็ผีก็หรือว่าถ้าเวลาพลิกมาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เขาเคยมีคนออกมาพูดเพื่อพวกแบบแนวเต็กตึงอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ว่าเลขส่วนใหญ่ที่อันนี้แต่แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลอีกนะ
ครับพี่เอ
อ่า
ครับก็อย่างเช่นเลขหนึ่งสามสามหนึ่งหรือ
อ่าอ่า
สามศูนย์ศูนย์สามอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เจ็ดสี่สี่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือคือบางคนที่เขาบอกว่าไม่มีความเชื่อ
แต่อาจจะดีสำหรับคนบางกลุ่มก็ได้ใช่ไหม
ครับพี่เอครับ
อ่าอ่า
ฮะเราไม่เราไม่รู้
แต่ก็มีลูกค้าหลายกลุ่มที่คิดว่าเฮ้ยเลขมันไม่ดีเนี่ยมันเป็นเลขที่ดีสำหรับเขา
ครับพี่
ก็มีก็คือคนคนอีกกลุ่มเป็นประเภทหนึ่งเนาะมันแล้วแต่ว่าเล่นแนวไหนอย่างนี้ดีกว่า
ฮะแน่นอนนะครับก็คืออันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับตัวเลขนะครับแล้วก็ทะเบียนนะครับเบอร์โทรทะเบียนนะฮะทะเบียนรถนะครับที่คุณเนี่ยชอบหรือว่าอะไรไงก็ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันมาที่โชคดีทะเบียนนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องคุยกับพี่เอเลยในวันนี้นะครับต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้นะครับหรือปีที่มันผ่านมาเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยอ่าก็เริ่มเข้าวงการพระเนาะเริ่มเข้าวงการพระนะครับแล้วก็ อ่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านดังมากๆเลยที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากๆถามพี่เอก่อนเลยวันนี้พี่เออยากจะอ่ามาข่าวมีข่าวดีมาบอกกับแฟนๆนะครับก็คือยังไงฮะ
ครับก็คือเออทางผมนะครับใน นามบริษัทสามสิงห์นะครับผมก็จะมีทางผมพี่ต๊อดปิตินะครับผมแล้วก็น้องมาร์คนะครับผม
ครับ ครับ
เอ่อ ได้ เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ในการในกฐินปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ของวัดพระธาตุหมื่นหิน
ครับ
นะครับผมในการนี้เพื่อเราจะได้นำเงินไปสร้างพระวิหารให้กับหลวงปู่ศิลา
ครับ
นะครับผมในการนี้เองเราก็ได้ได้รับในการจัดทำเหรียญขึ้นมารุ่นหนึ่งซึ่งเหรียญรุ่นนั้นนะครับก็คือชื่อว่าเหรียญยอดเศรษฐี
ฮะ
นะครับผมก็เลย ครับเลยก็จะมาบอกบุญทุกท่านนะครับผมหากท่านใดอยากจะมาร่วมบุญกฐินกับเราของวัดพระธาตุหมื่นหินในปีนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับทาง
ครับ
Facebook ของของผมก็ดีหรือของกลุ่มทาง Facebook ผมก็จะเป็นวีรพันธ์พงศ์
ครับ
V E E R A P A N
ครับ
เว้นวรรคแล้วก็ P O N G นะครับผมหรือทางกลุ่มเราก็จะเป็นกลุ่มหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ฮะ ครับ
รุ่นยอดเศรษฐี
ครับ
นะครับผมหรือแฮชแท็กยอดเศรษฐีลองไปเสิร์ชดูน่าจะเจออยู่
ครับ ถามย้อนกลับไปก่อนครับพี่เอครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่เอได้รู้จักหลวงปู่ศิลาครั้งแรกคือตอนไหน
จริงๆผมรู้จักท่านเนี่ยปีที่แล้ว
ฮะ
เนื่องจากว่าแต่ก่อนผมเคยบวชอยู่วัดบวร
ครับ
นะครับผมแล้วก็ พระมหาเนี่ยเป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยงผมท่านได้เอาเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นยิ่งมียิ่งรวยเนี่ยให้ผม
ครับ อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรมากก็คือเรารับมาแล้วเราก็เก็บไว้
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นอยู่มาวันหนึ่งอยู่ดีๆผมก็เอะใจไปหยิบเหรียญนี้ขึ้นมา
ฮะ
แล้วก็ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่ท่าน
ฮะ
หลังจากนั้นเองเราก็จะได้เห็นทั้งคลิปเห็นทั้งคำสอนพระธรรมที่ท่านพระธรรมคำสอนที่ท่านเอ่อ ได้ร้อยเรียงออกมานะครับผมผมก็เลยเริ่มมีความศรัทธาหลังจากนั้นเองผมก็เลยได้มาดูวัตถุมงคลหลวงปู่ก็ดีแล้วก็ได้ขึ้นไปกราบหลวงปู่
ครับ ฮะ
ครับผมผมขึ้นไปกราบท่านแล้วก็ทางพระครูท่านก็เลยมาชวน
ฮะ
ว่าแบบเออคล้ายๆกับว่ามาเป็นเจ้าภาพกฐินไหมมาร่วมกับพี่ต๊อดแล้วก็น้องมาร์คมาเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันไหม
อืมอืม
ครับ
มาผมก็เลยคุยกันสามท่านก็เลยตกลงกันว่าโอเคเราจะมาเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันแล้วก็มาสร้างเหรียญรุ่นหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือรุ่นยอดเศรษฐี
ครับ
ครับผมซึ่งเหรียญรุ่นนี้เองเนี่ยเริ่มจากความตั้งใจของพวกเราเรามองแล้วว่าเราจะต้องทำให้เป็นเหรียญของคนทุกคนเป็นเหรียญของประชาชนทุกคนที่เข้าถึงได้
ครับ อืม
เราก็เลยเริ่มประกาศเปิดรับมวลสารก่อน
ครับ
เราก็โอ้โหผมไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยว่าทุกคนจะส่งมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแบบของรักของหวงที่ทุกคนรักเนี่ยมามากมายขนาดนี้ผมรับกล่องมาเป็นแบบหลายร้อยกล่อง
ฮะ ฮะ
แล้วก็รายการที่ท่านส่งเข้ามาต่างๆนานาหลายพันรายการซึ่งตอนนี้ผมก็เนี่ยไล่ให้ลูกน้องทำจนใกล้เสร็จหมดแล้ว
ครับ เพราะมวลสารนี่ก็สำคัญเนาะพี่
โอ้มวลสารสำคัญมากครับ
อืมอืม
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถามนิดนึงคือถามแบบฐานะคนไม่รู้
แล้วมัน ได้
ครับ
อะนะคือ
เลยครับ
พี่มอนครับ
คืออันเนี้ยคือที่เชิญคุณแจ็คกับคุณเอมาเนี่ยคือเขาอยู่ในวงการพระอยู่แล้วเราก็อยากจะรู้คำว่ามวลสารเนี่ยคืออะไรคนทั่วทั้งหมดก็มันต้องส่งมาให้คุณเออ่า
ฮะ
คืออย่างนี้ครับการจัดสร้างพระ
เนาะ ถามแบบคนไม่รู้ไหมกันครับผม
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดสร้างพระที่เป็นเหรียญก็ดีเป็นพระผงก็ดีหรือเป็นพระพุทธรูปก็ดีนะ
ครับ อ่า ครับผม
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่แล้วกันนะครับคนผู้สร้างเนี่ยจะมีความเชื่อว่าเราจะมีมวลสารมงคล
ฮะ
อย่างเช่นว่าแผ่นจานของครูบาอาจารย์ต่างๆ
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิริมงคลดีกว่าเป็น
มียัน
ครับครับอ่า
ความเชื่อเป็นสิริมงคลของรุ่นนี้เป็นสารตั้งต้นที่เป็นสิริมงคลเพื่อเพื่อให้อ่าเป็นเป็นเจตนาที่ดีและเป็นรุ่นที่ขลังอะไรแนวๆเนี้ยตามความเชื่อคนอื่น
ครับ อ่า คือของของแต่ละอย่างที่ส่งมาให้คุณเอก็คือได้มีการปลุกเสกผ่านมาหมดแล้วถูกไหมครับคือก็เป็นการรวม
ถูกต้องเป็นของรักใช่
รวมมวลสารของแต่ละที่แต่ละจังหวัดทั่ว
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ประเทศอ่า
ทั่วประเทศ
ใช่แล้วก็ส่งมาแต่เราก็มีกระบวนการในการคัดกรองคัดแยกอันไหนที่ไม่ใช่หรืออันไหนที่ไม่เหมาะสมอ๋อไม่ไม่
โอเค อืมอืมอืม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ารับหมดถูกไหมครับอ่าเราก็ต้องอ่า
รับอะรับมาหมดเพราะว่าเป็นศรัทธาของทุกคน
อ่าใช่
ครับ
ผมจะบอกอันนี้ไม่เอานี่ไม่เอาผมผมผมพูดไม่ได้
คือ ทุกคนอยากจะ อยากจะมาร่วมบุญด้วยถูกไหมครับอ่า
ใครอยากมาร่วมบุญใครอยากอะไรผมรับหมด
ฮะ
ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีทีมงานเรามีทางทีมกรรมการของเรา
ครับ
ที่เป็นกรรมการอยู่ในสมาคมหลายๆสมาคมพระเครื่อง
อ่า
ครับ
อ่าเราก็มาตรวจดูกันมาเช็คดูกันว่าอันไหนควรไม่ควรอันไหนดีไม่ดี
อ่า อืมจริงไม่จริงแท้ไม่แท้
นะครับผมอ่าถูกต้อง
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นเราคัดกรองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกในของของดีๆมาใส่พระของเรา
ครับ ครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเจตนาของคุณเอ้นะฮะ
ประมาณนี้
แล้วก็ทีมงานเนี่ย อ่ารวมถึงพี่ต๊อดเนี่ย ก็คือมีความตั้งใจอยากจะทำกฐินแล้วก็สร้างให้กับทางวัดถูกไหมฮะ
เจตนารมณ์ของกฐินปีนี้ก็คือสร้างพระวิหาร
พระวิหารเนี่ยนะฮะ
พระวิหารให้กับทางวัดใช่ครับแล้วก็หลวงปู่ครับ
นะฮะ ครับเห็นบอกความพิเศษของเหรียญนี้เนี่ยก็คือยอดเศรษฐีเนี่ย คำว่ายอดเศรษฐีเนี่ยหลวงปู่ศิลาเป็นคนคิดให้ด้วย
ใช่ครับเนื่องจากวันนั้นเอ่อวันที่สิบมิถุนายนเนี่ยที่ผ่านมาไม่นานนะครับ
ครับ อืม
ผมก็ขึ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นผมก็เตรียมงานกับทางพี่ต๊อดกับน้องมาร์คก็คือว่าเราก็เตรียมชื่อกันไว้ สี่ห้า ชื่อ
ครับ
นะครับผมเราก็เอาขึ้นไปแล้วผมก็ได้กราบเรียนท่านว่า หลวงปู่ครับนิมนต์เลือกชื่อหรือว่าตั้งชื่อให้ผมหน่อย ผมอยากให้เหรียญรุ่นนี้พวกเราอยากให้เหรียญรุ่นนี้เป็นตำนานสืบต่อไป
ฮะ ครับ
แล้วท่านก็ดูชื่อ สี่ห้า ชื่อ แล้วท่านก็วาง แล้วท่านก็เอ่อคิดแป๊บหนึ่งแล้วท่านก็หยิบกระดาษขึ้นมาที่เป็นรูปเหรียญ
อ่า ครับ
แล้วท่านก็เขียนคำว่ายอดเศรษฐี
อืม
ให้ แล้วท่านก็คือเมตตาตั้งชื่อให้เป็นรุ่นยอดเศรษฐี นั่นก็คือชื่อตั้งต้นที่เราได้กันมาครับ
โอ้ถือว่าโชคดีมากนะพี่เอจริงๆท่านเป็นแบบโอ้โหพี่พี่ม่อนท่านน่ารักมากๆ
ครับ
ถ้าได้มีโอกาสได้ไปกราบท่านได้เลยนะที่กาฬสินธุ์นะใช่ไหมพี่เอครับ
ใช่
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างนึงครับพี่เอครับอ่าตัวเหรียญเนี่ยอ่ามีทั้งหมดอ่ากี่เหรียญครับหมายถึงว่า
เนื้อใช่ไหมครับ
เนื้อฮะเนื้อมีกี่
คร่าวๆน่าจะมีประมาณสิบปลายๆประมาณเกือบยี่สิบ
ครับ
ครับผมรายการ
ฮะ
ครับผมคละกันไป
ทองคำอ่ะทองคำ
ทองคำก็มีครับ
นี่ทองคำมีด้วยเนื้อเงินเนาะเนื้อทองแดง
เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองคำลงยาเนื้อเงินลงยาสีนู้นสีนี้หรือไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวะหน้ากากอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเหรียญหล่อ
ครับ ครับ
ผมก็จะมีเหรียญปั๊มแล้วก็เหรียญหล่อแล้วก็มีล็อกเก็ตอีกสองรายการ
ฮะ มีล็อกเก็ตด้วยของหลวงปู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าพี่เอเนี่ยมาแนะนำแล้วก็มาเหมือนแบบอ่าสะพานบุญนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยหลายคนเนี่ยได้ร่วมทำบุญด้วยแล้วก็รวมถึงได้เหรียญที่อ่ามวลสารต่างๆแล้วก็รวมถึงหลวงปู่เนี่ยก็ตั้งชื่อให้ด้วยว่ายอดเศรษฐีนะครับ
แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับคือเหรียญเนี้ยความตั้งใจของพวกเราพวกเราในนามสามสิงห์
คือ ครับพี่
นะครับผมก็คือมีผมพี่ต๊อดน้องมาร์ค
ฮะ
เราตั้งใจว่าเหรียญเนี้ยเราจะนิมนต์ท่านเสกเต็มไตรมาส
ครับ
คำว่าเต็มไตรมาสคือเต็มพรรษา
ฮะ
ก็สามเดือนประมาณนะครับผมก็คือว่านานแล้วที่ไม่มีเหรียญเนี่ยที่ได้มาปลุกเสกเต็มไตรมาสจริงๆ
อืม ครับ
ก็คือว่าเนี่ยต้องอยู่กับท่านในกุฏิท่านเต็มเต็มทั้งไตรมาสซึ่งเราเราเชื่ออย่างนี้แล้วเราเราเราอยากได้ที่เป็นแบบนี้เราก็เลยผมก็เลยได้เรียนพระครูไปพระครูก็โอเคตามนั้น
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเหรียญที่เราตั้งใจทำกันมากจริงๆ
ครับแน่นอนนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่พี่เอเนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้แนะนำให้เรานะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอ่าศรัทธาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับสำคัญสุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวว่าเวลาเราห้อยหรือว่าเราบูชาท่านเนี่ยจะได้เตือนสติเราหรือเตือนใจเรานะครับนี่เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยที่วันนี้พี่เอแล้วก็พี่ม่อนนะครับมาให้คำแนะนำสำหรับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทะเบียนเบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็รวมถึงบารมีของหลวงปู่ศิลานะครับที่ปีนี้หรือปีที่ผ่านๆมาเนี่ยโอ้โหท่านดังแล้วก็เมตตากับประชาชนพี่น้องหลายๆคนนะครับเยอะมากๆเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่เอแล้วก็พี่ม่อนมากๆครับขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับผมเหรียญยอดเศรษฐีนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมเนื่องในโอกาสวาระกฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับของวัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับไลฟ์นะครับในส่วนของเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีนะครับจากคุณเอวีรพันธ์นะครับแล้วก็ของ guest พิธีกรรับเชิญสุด exclusive ก็คือคุณแจ็คแฟนฉันนะครับได้มาร่วมพูดคุยในส่วนของเอ่อการจัดทำเหรียญนะครับแล้วก็ในส่วนของสาย ทะเบียนนะครับสายเบอร์โทรนะครับก็ฝากไว้ขอขอบคุณทุกเม้นท์ทุกทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับสนใจในส่วนของทะเบียนเบอร์โทรก็โทรมาสอบถามได้ครับผมม่อนโชคดีทะเบียนรับเอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด หก ตัวนะครับหรือทาง ไอ จี ทาง Facebook นะครับก็โชคดีทะเบียน TikTok ก็โชคดีทะเบียนนะครับฝากไว้นะครับท่านใดที่อยากให้เราพูดถึงอะไรนะครับอยากคุยถึงอะไรอยากมันถึงอะไรก็แจ้งมาได้นะครับวันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปกับโชคดีทะเบียนกับผมม่อนนะครับแล้วก็ลองดูว่า guest ในส่วนของต่อๆไปนี่เป็นอะไรบอกได้เลยว่า ยิ่งตามมายิ่งลึกยิ่ง exclusive แน่นอนกับโชคดีทะเบียนขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close.